สำหรับต้นยางที่ตายนึ่งนะคะ ก็มีปัจจัยหลายสาเหตุที่ทำให้ต้นยางตายนะคะ ด้วยการใส่ปุ๋ยไม่เพียงพอต่อความต้องการของพืช แล้วก็ใช้ยาเร่งมานานแสนนาน แล้วก็ใช้ปุ๋ยหรือว่าขี้ต่างๆนะคะ เพราะว่าตัวนั้นเป็นตัวเชื้อราโดยตรงนะคะ เชื้อราที่เกิดจากการที่เราเอา มูลต่างๆมาใส่นะคะ เชื้อรามาจากอะไรไก่เขาก็ใช้โซดาไฟล้างคอก แล้วเขาก็เอาหัวอาหารให้ไก่กิน หัวอาหารก็คือเคมี พอเราเอามาใส่ในต้นยางของเราก็เลยกลายเป็นเชื้อรา แล้วก็ทำให้รากยางของเราหากินได้ยากขึ้น เพราะว่าเชื้อราจากมูลไก่อัดเม็ด หรือว่ามูลไก่ ถ้าเป็นมูลถ้าเป็นขี้หมูอย่างนี้ก็ทำให้ ขี้หมูก็จะทำให้เอาหัวอาหารมาเลี้ยงนะคะ แล้วก็เป็นเคมีเหมือนกัน แล้วเราเอามาใส่สดๆเลย หรือว่าเราผ่านการหมักหมมยังไม่ดีพอ ก็จะทำให้เป็นเชื้อราได้นะคะ แล้วก็มูลวัวใช่ไหมคะ ทุกวันนี้เขาไม่ได้เลี้ยงด้วยหญ้าแล้วนะคะ เขามีแต่หัวอาหารล้วนๆนะคะ ก็เป็นเคมีเช่นเดียวกัน ทีนี้เราเอามาใส่ แล้วทำให้ต้นยางของเราเกิดเชื้อราได้ เชื้อราตรงนี้ก็จะทำให้รามนะคะ รามแล้วยางของเราก็กินแล้วก็ติดกันไปเลย แล้วทำให้ยางของเราตายได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะใส่ปุ๋ยที่มีคุณภาพนะคะ ใส่ปุ๋ยที่อินทรีย์เคมีนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าปุ๋ยมูลต่างๆจะเอามาใช้ได้ยังไงนะคะ เราต้องผ่านการหมักหมมอย่างดีหลายปีนะคะ แล้วก็จับดูเป็นเย็นๆ เราถึงเอามาหว่าน ถ้าร้อนๆอยู่เชื้อราเต็มๆนะคะ ทุกมูลสัตว์แต่ละชนิดนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราหมักเอง ถ้าซื้อมาอันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ยางของเราอุดมสมบูรณ์นะคะ เราควรที่จะใส่ปุ๋ยให้ถูกวิธี แล้วก็ให้ธาตุอาหารที่ครบนะคะ ก็คือปุ๋ยน้ำของเราจะช่วยได้ เพราะว่าปุ๋ยน้ำของเรามี 3-4 ตัวหลักๆนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของแก้ปัญหายางหน้าตาย แก้ปัญหายางออกหัวออกท้าย แก้ปัญหาในเรื่องของยางที่ไม่ค่อยไหลนะคะ ถึงแม้ว่าในช่วงนี้แล้งแล้วนะคะ ทุกท่านก็ดูเอาว่าแล้งขนาดไหนนะคะ ใบก็ร่วงหมดแล้ว แต่บางสวนก็ไม่ปิดหน้ายางนะคะ สวนครูกุ้งเองก็ไม่ได้ปิดหน้ายางนะคะวิธีการที่เราจะทายางตายนึ่ง เราต้องทำยังไงใช่ไหมคะ ก็คือ1ก็คือทาหน้ายางแล้วก็ผสม ลดโคนยางนิดนึงนะคะสำหรับต้นที่ตายนึ่งนะคะ ให้เราลดที่โคนมันด้วยนะคะ แต่ถ้าต้นที่ออกหัวออกท้าย เราใช้ทาหน้ายางอย่างเดียว เราไม่ต้องลดโคนนะคะ อันนี้ก็คือในเรื่องของยางตายนึ่ง แล้วเราก็ต้องพักไว้1 เดือนนะคะ เพราะว่าปุ๋ยของเราจะช่วยในเรื่องของยางตายนึ่งได้นะคะ แต่ว่าเราต้องพักไว้1 เดือน แล้วทีนี้เรากลับมาเปิดกลิ่นใหม่ ยางของเราก็จะไหลก็จะออกนะคะ ยางที่ เป็นไม่นานเป็นปี2ปี ก็ใช้3ตัวนะคะสำหรับยางที่เป็นเดือน2เดือน นะคะ ก็จะมีฆ่าเชื้อราบำรุงใบยางให้เขียวขึ้นบำรุงลำต้นให้ขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็เปลือกหนาขึ้นนะคะ ก็มี3ตัวนี้สำหรับท่านที่ยางออกหัวออกท้ายที่ยางไม่ค่อยไหลเสมอนะคะ แต่ถ้ายางตายนึ่งแน่นอนค่ะ มันต้องมีอีกตัวหนึ่งนะคะค่ะ4ตัวเลยนะคะ ก็คือแอดมิกาดนะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของฆ่าเชื้อราแล้วก็บล็อกเชื้อรานะคะ ตัวนี้ฆ่าเชื้อราบล็อกเชื้อรานะคะ ตัวนี้ก็ฆ่าเชื้อราเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็ฆ่าเชื้อราแต่เราต้องบล็อกไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้มันแพร่กระจาย และอีกตัวหนึ่งนี่ค่ะ4ตัวนี้เลยนะคะ ก็คือเร่งการเจริญเติบโตของต้นยางเร่งสร้างเปลือก แล้วก็ทำให้ใบเขียวแล้วก็ใบหนาขึ้นนะคะเปิดกรีดครั้งใหม่ก็จะได้ยางหน้านิ่ม แล้วก็ยางก็จะไหลเสมอแล้วก็ทาหน้ายางนะคะสำหรับตายนึ่งอย่างเดียวนะคะ ให้เอาที่โคนด้วย แต่ถ้าสมมุติว่ายางออกหัวออกท้าย แล้วก็ทาแต่หน้ายางได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น ส่วนผสมก็คือ 50 ซีซีต่อน้ำ 15 ลิตร 50 ซีซีต่อน้ำ 15 ลิตรทุกขวดเลยนะคะ ถ้าไหนที่มีปัญหายางตายนึ่ง ยางเปลือกแตก ยางกรีดไม่ออก ยางเป็นเชื้อรา ยางหน้าดำ ยางเป็นราสนิมมีทุกอย่างที่โรคราทุกชนิด ปุ๋ยน้ำของเราแก้ได้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครูกุ้งแก้ปัญหายางหน้าตายหวัดดีทุกท่านจ้า